สวัสดีครับพบกับรายการกริชขยี้ข่าวกับผมครับกริชพลเดชวิสัยครับผม ตอนนี้ก็มีนักร้องศิลปิน ดารา ก็มักจะมาพูดเรื่องการเมืองกันอยู่เป็นเนืองนิด ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ในการพูดเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าพวกศิลปิน นักร้องนักแสดงทั้งหลายก็คือมนุษย์ก็คือปุถุชนนะครับ ก็สามารถจะเลือกข้างในทางการเมืองได้ มันเป็นเรื่องที่ถือว่าประชาธิปไตยเบ่งบานเลยจริงๆ แต่บางครั้งมันเกินเลยไปหรือเปล่า มันก็จะเป็นผลเสียต่อตัวของศิลปินนักร้องคนนั้นเอง บางทีก็ไม่ทันได้คิด บางทีการพูดบนเวทีก็พูดผิดพูดถูก อย่างเช่นศิลปินอาวุโส ศิลปินแห่งชาติด้วยนะ พี่แอดคาราบาวน่ะก็ยังพลาดเลย บางทีมันฮึกเหิมอยู่บนเวทีมีคนดูเยอะๆมากๆ บางทีก็กึบกึบอะไรไปนิดนิดหน่อยหน่อยๆ มันก็เลยทำให้พูดไม่มีสติ แล้วพอพูดออกไปแล้วกระแสตีกลับมันมากเหลือเกินนะครับขนาดนั้นคือศิลปินนะพี่แอดคาราบาว ครั้งสุดท้ายคอนเสิร์ตของเขาก็พูดดี พูดถึงด้อมส้มดี พูดถึงพรรคก้าวไกลดี ยังให้กำลังใจอีกด้วยว่าพรรคก้าวไกลจะได้อาจจะได้มาเป็นรัฐบาลในครั้งหน้า นั่นแหละนะครับผม แต่คนคนนี้ถ้าจะเทียบชั้นกับพี่แอดคาราบาวแล้วคนละชั้น คนละเรื่องเลยนะพูดถึงชื่อชั้นศิลปินนะ ไม่ใช่ความเป็นอยู่ ไม่ใช่เงินทอง ผมไม่ได้ด้อยค่าใครอยู่แล้ว เขาคนนั้นคือก้องห้วยไร่ครับมารู้จักก้องห้วยไร่ก่อน ก่อนที่จะไปพูดถึงพฤติกรรมของนักร้องคนนี้นะเขาชื่ออัครเดชยอดจำปานะครับ เกิดปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จบประถมที่บ้านโคกสว่าง บ้านหนองห่าง มัธยมที่ท่าทองอำนวยวิทย์ อุดมศึกษาจบนิติศาสตร์ราม อยู่บ้านห้วยไร่ ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับ เขาอยู่บ้านห้วยไร่ก็เลยเป็นฉายาว่าก้องห้วยไร่ ชื่อเล่นเขาชื่อก้อง ก็เลยเป็นก้องห้วยไร่นะครับ แล้วก็โด่งดังมากๆ เป็นทั้งนักแต่งเพลงด้วยนะ แล้วเป็นทั้งนักร้องด้วย เขาก็มาสายอีสานนี่แหละ สายนักร้องลูกทุ่ง สายหมอลำอ่ะก็เสียงก็ใช้ได้หรอกครับ ทั้งนั้นคงไม่ดังหรอก เพลงก็แต่งดีนะครับ ท่านคงไม่ดังหรอก แล้วก็ยังเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยนะ เคยอยู่ทีมราชประชา เอฟซี นะ แล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็มาอยู่ ทีมสมุทรปราการซิตี้ อ่ะเอาประวัติคร่าวๆอย่างนี้เขาก็โด่งดังนะภาพที่เห็นก็คือเป็น รู้สึกว่าจะเป็นขาใหญ่ไปแล้วนะ ไอ้ต้องเต ต้องเตไอ้ผู้กำกับหนังเจ็ดร้อยล้านนี่ที่ทำตัวเจียมเจียมอ่ะใส่เสื้อผ้าขาดขาดอ่ะมีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตัวโค้งโค้งโค้งโอ้โหแบบเนี้ย น่าจะเป็นนักการเมืองนะต้องเตเนี่ยเป็นนักการเมืองได้เลยทีเดียว ก็เคยโค้ง ก้องห้วยไร่เนี่ยนับถือก้องว่าเป็นพี่ใหญ่อ่าก้องห้วยไร่ก็ตบบ่าตบหัวหรือตบบ่าก็ไม่รู้นะโอ้ก็ถือว่าสุดยอดเลยจริงๆนะแล้วเขาก็มักจะมาแสดงออกบนเวทีคอนเสิร์ตเขาเสมอๆเขาเป็นด้อมส้มอยู่แล้วแหละ เขาก็จะเชียร์พรรคก้าวไกล เขาให้เลือกพรรคก้าวไกลถ้าพรรคก้าวไกลไม่ดีไม่ได้เรื่องเดี๋ยวเขาจะไล่เองเขาเคยพูดอย่างนี้ แล้วตอนที่พรรคก้าวไกลมีปัญหาเขาก็เงียบเขาก็เป็นหายคนหายสาบสูญ ไปจากปฐพีแล้วเขาก็โผล่ โผล่หัวออกมาอีกแล้ว มาโพสต์สั้นๆนะ ไม่ได้โพสต์อะไรยาว ว่า ในใน เฟซบุ๊ก เขา ถูกปลูกฝังว่าเราควรอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ จนสุดท้ายเรามองไม่เห็นแสงเลย แล้วเมื่อไหร่เราจะเติบโตสักที ผมอยากจะถามก้องห้วยไร่ว่าอธิบายก่อนให้ชัดเจนว่าที่เขาพูดนี้คืออะไรครับ คำว่าถูกถูกปลูกฝังว่าเราควรอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ประเด็นแรกใครปลูกฝังครับ ใคร ช่วยอธิบายช่วยตอบด้วยประเด็นที่สองใครคือร่มไม้ใหญ่ครับ นะ อันที่สองประเด็นนี้ ส่วนไอ้สุดท้ายอ่ะเรามองไม่เห็นแสงเลยเมื่อไหร่เราจะเติบโตสักทีอันนี้ก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนนะ ผมจะถามก้องห้วยไร่หน่อย ว่าพูดถึงใครครับใครปลูกฝังครับ นะ ผมจะถามว่าคำว่าใต้ร่มไม้ใหญ่นี่คือสถาบันหรือเปล่า ช่วยตอบให้ชัด สถาบันหรือเปล่าหรือว่าเป็นเจ้าของค่ายของคุณหรือเป็นไอ้คนที่ใหญ่กว่าคุณ ในวงการบันเทิงอะนะเอาให้ชัดและใครเป็นคนปลูกฝังบอกมา พ่อแม่พี่น้องโคตรเง่าสักกระดาษ ของมึงเป็นคนปลูกฝังหรือเปล่า อายชัดเลยสำหรับผมนะผม ผมก็ไม่เห็นมีใครมาปลูกฝังอะไรผมเลย เราก็เติบโตกันมา ใต้ร่มไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป สำหรับผมไม้ใหญ่ ก็คือสาม สามสถาบัน สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คือต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นร่มโพร่มซองร่มทองของผม ผมเติบโตผมเกิดมาผมรับราชการมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปี นะ ยังไงผมก็ต้อง จงรักภักดีต่อสถาบันอยู่แล้วผมได้เครื่องราชมา หลายชั้นมาก อีกชั้นหนึ่งก็จะได้สายสะพายแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ และผมก็ภาคภูมิใจมาก ผมเห็นลาย พระหัตถ์ของท่านเซ็นในเครื่องราชที่มอบ ให้ผม ผมก็ภาคภูมิใจมาก ครั้งใดที่ผมแต่งเครื่องแบบเต็มยศมีเหรียญตราเต็มไปหมดเลย ก็พอภูมิใจ ผมภาคภูมิใจในตัวผมเองนะ แล้วผมก็ไม่เห็นมีใครมาปลูกฝังเลย ว่า ควรอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ แล้วผมก็มีความคิดของผมอย่างนี้ผมก็เติบโตผมก็โด่งดังผมก็ใหญ่โตตอนนี้ ไม่มีใครใหญ่กับผมแล้วในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี หรือจะเป็นรัฐมนตรีหรือจะเป็นใครก็ตามไม่มีใครใหญ่กว่าผมแล้ว เพราะตั้งแต่ผมเกษียณอายุราชการมานี้ผมเป็นประชาชนเต็มขั้น ประชาชนใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ใครทำอะไรก็อ้างชื่อผมทั้งนั้นแหละ นายกเศรษฐาทวีสินทำอะไรก็อ้างชื่อผม อ้างว่าทำเพื่อประชาชน รัฐมนตรีทำอะไรก็อ้างชื่อผมทั้งนั้นแหละว่าทำเพื่อประชาชนแล้วใครมันจะใหญ่กว่าผมอีกวะ ผมจะถามก้องห้วยไร่หน่อยอธิบายให้ฟังหน่อยคำว่า ใต้ร่มไม้ใหญ่คือใคร สามสถาบันหรือเปล่า สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์หรือเปล่าพูดอย่างนี้มันก็คลุมเครือนะและคนเขาก็จะคิดไม่ดีกับก้องห้วยไร่นะเขาก็คิด ไปว่า จักจะล้ำเส้นเกินไปแล้วนะครับผม แล้วผมก็อยากจะถามก้องห้วยไร่เติบโตจนมีชื่อเสียงโด่งดังมีเงินมีทองเยอะแยะได้เข้าไปเชิดหน้าชูตากับไอ้ศิลปินรุ่นพี่ซึ่งแต่ก่อนเคยมองเขาปิ๊บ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 เดี๋ยวนี้ไปกระทบไหล่เขาไปเป็นเพื่อนเขาไปอะไรเขา เพราะร่มไม้ใหญ่หรือเปล่าวะ อ่ะ ไม่รู้ร่มไม้ใหญ่ของมึงคืออะไรแต่มันก็ต้องเป็นร่มไม้คืออ้าวมึงอยู่ในชายคาไหนอ่ะชายคาบริษัท ทำเทปหรือเปล่าบริษัทสร้างศิลปินหรือเปล่า อ่ะไอ้นั่นคือร่มไม้ใหญ่มึงหรือเปล่า แล้วยังไงแล้วมึงโด่งดังมาขนาดนี้มึงบอกแล้ว เมื่อไหร่จะเติบโตสักทีตอนนี้มึงยังไม่เติบโตอีกเหรอมึงขึ้นไปบนคอนเสิร์ตแล้วมึงด่าคนนู้นด่าคนนี้มึงเชียร์คนนู้นเชียร์คนนี้มึงยังไม่เติบโตอีกเหรอแล้วนี่เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าวะ อะที่สามารถทำให้มึงพูดจาปราศัย โจมตีใครก็ได้ชื่นชมใครก็ได้ หรือเปล่าวะ เฮ้ยอย่าหลงตัวเอง นะอย่าลืมตัวเอง อย่าทะนงตัวเองเอาชื่อเสียงเอาเกียรติยศเอาคุณงามความดี มาสร้างคุณงามความดีและเงินทองเยอะแยะมากมายเนี่ยมึงเอาผู้ช่วยเหลือผู้คน ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสช่วยเหลือหมาจรจัด ช่วยเหลือใครก็ได้ ดีกว่าหรือเปล่าวะ ที่มึงจะมาโพสต์หาเหวอะไร โอเคมึงก็โพสต์ได้ใน เฟซบุ๊ก ของมึงอะนะ แต่อยากจะเตือนสติมึงหน่อยมึงอย่าล้ำเส้น อย่าล้ำเส้นเดี๋ยวมึงจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะ ก้องห้วยไร่ ก็พูดไปเข้านี้แหละแล้วก็ให้ออกมาอธิบายด้วย ว่าคำว่าร่มไม้ใหญ่ คือใคร ออกมานะ ออกมา ออกมาด้วยมึงเก่งอ่ะมึงปากเก่งอ่ะ มึงเจ๋งอ่ะ มึงสุดยอดอ่ะมันเป็นมึงเป็นศิลปินชื่อดังอ่ะ ออกมา มาพูดด้วยว่าร่มไม้ใหญ่ คือใคร นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ก็อยากจะนำเสนอในแง่มุมของผมนี่แหละครับ ใครเป็นแฟนคลับก้องห้วยไร่ใครเป็นแฟนคลับก้าวไกล ก็ต้องทำใจ นะแล้วก็อย่าหนีไปไหนมีอะไรก็คอมเมนต์มาในช่องกริชโพสต์ชาแนลเนี่ยผมรับฟังทุกคนจะด่าก็ได้ ฮะ มีโปรโมชั่นให้ด่าฟรี ไม่เสียตังค์ ครับผม อ่ะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ จะรักผมหรือจะเกลียดผมก็ช่วยนะซื้อหนังสือผมหน่อย นะหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตหนังสือเล่มนี้ ผม เขียน ทุ่มเทนะครับมันเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่สามสิบเจ็ดของผมนะไม่ใช่เพิ่งมาเขียนนะ แล้วเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่ผมภาคภูมิใจมากรองจากไม่ใช่รอง เหนือกว่าปรัชญาของกิจเพราะปรัชญาของกิจผมเขียนไปผมซื้อรถโยก ไปมอบให้ คนพิการห้าคัน ห้าคัน แต่อันนี้ผมจะต้องได้เยอะกว่าเพราะผม อันนั้นขายไปพันเล่มตอนนี้อันนี้ผมจะขายหมื่นเล่ม ขายหมื่นเล่มเพราะเพื่อที่จะ เข้ากองทุนอิสรพล กองทุนนี้ดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับ ช่วยกันซื้อหลายๆเล่มนะ ไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่พรรคพวกเพื่อนฝูง ลูกน้อง ในเทศกาลปีใหม่นี้ครับผม รวบรวมสายมูไว้ทั้งหมดนะครับองค์เทพ พระเจ้าองค์เทวดาทั้งหลายอยู่ในหนังสือเล่มนี้วิธีการ บูชาสักการะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับผมควรจะมีติดบ้านติดห้องพระติดหิ้งพระ หรือติดรถไว้นะครับผมติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ทางไลน์และก็ทางโทรศัพท์ครับ เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอ แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ดูโฆษณาท้ายคลิปนะครับมีสินค้าของผมนะครับคือกิจมาร์เก็ตติ้งนะมี ของกินด้วยแล้วก็มีน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตา มีกระถางแคนตัสซึ่งเป็นงานศิลปะ แล้วก็มีพระพุทธินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคลุงจ่าจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างมีทั้งพระบูชาแล้วพระเหรียญด้วยครับวันนี้ขอบคุณขอท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ